สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ podcast เรื่องประวัติศาสตร์รอบตัว วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยพศสองสี่เจ็ดห้ากระผมอิงรับหน้าที่เป็นพิธีกร วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวขอต้อนรับนุกนิกแขกรับเชิญของเราครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณอิงด้วยนะคะที่เชิญมาร่วมพูดคุยในวันนี้
ครับผมวันนี้เราจะมาเจาะลึกในมุมมองของ ปรีดี พนมยงค์หนึ่งในผู้นำคณะราษฎรที่มีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นุกนิกช่วยเล่ามุมมองของตัวเองคร่าวๆให้ผู้ฟังได้เข้าใจถึงบทบาทของปรีดีในเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ ปรีดี พนมยงค์เป็นหนึ่งในแกนนำของคณะราษฎรที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญค่ะ คิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของความเสมอภาคของคนในสังคม และมองว่าระบบเก่ามีปัญหาในเรื่องการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ชนชั้นนำค่ะ
โอเคครับแสดงว่าปรีดีเนี่ยไม่ได้มองแค่การเปลี่ยนชื่อระบบปกครองใช่ไหมครับแต่เขาเน้นเรื่องสิทธิของประชาชนด้วย
ใช่ค่ะ ปรีดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากในเรื่องนี้ ซึ่งสะท้อนผ่านหลักหกประการของคณะราษฎรที่เขาและทีมงานเนี่ยร่วมกันร่างขึ้น หลักการนี้ประกอบด้วยเอกราช ความปลอดภัย เศรษฐกิจ เสมอภาค เสรีภาพ และการศึกษาค่ะ ซึ่งปรีดีเนี่ยเน้นมากในเรื่องของเศรษฐกิจและความเสมอภาค
อืมเรื่องเศรษฐกิจนี่ก็สำคัญเลยนะครับเขามีแนวคิดอะไรที่โดดเด่นบ้างครับในเรื่องนี้
จุดที่น่าสนใจสำหรับเรานะคะคือโครงการเศรษฐกิจที่ปรีดีเสนอค่ะซึ่งถือว่าเป็นแผนการพัฒนาเศรษฐกิจที่มองการไกลมากเช่นการกระจายทรัพยากรการสร้างระบบสวัสดิการและการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนทุกระดับอืมแต่แผนการนี้เนี่ยถูกต่อต้านจากกลุ่มชนชั้นนำในสมัยนั้นพวกเขามองว่าแนวคิดนี้เป็นสังคมนิยมค่ะ
อือหือฟังดูเหมือนเขาจะต้องเจอคำวิจารณ์มาไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ปรีดีเนี่ยยังคงยืนหยัดในหลักการของตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความขัดแย้งหรือถูกวิจารณ์ แต่เขาเนี่ยยังเชื่อมั่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ประเทศไทยก้าวหน้าค่ะ
จริงครับผมว่ามุมมองของปรีดีล้ำหน้ามากในยุคนั้นฟังแล้วก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ความคิดของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจริงในณตอนนั้น
ใช่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมรดกทางความคิดของเขาก็ยังส่งผลต่อการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เห็นด้วยเลยครับเอาล่ะครับก่อนจะจบวันนี้นุกนิกมีอะไรอยากจะฝากผู้ฟังเกี่ยวกับปรีดี พนมยงค์ไหมครับ
ค่ะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยมองปรีดีในฐานะบุคคลที่กล้าคิดกล้าทำและพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อประโยชน์ของประชาชน ถึงแม้ว่าเส้นทางของเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ความตั้งใจของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ขอขอบคุณมากเลยนะครับนุกนิกสำหรับเหตุการณ์ ข้อมูลที่น่าสนใจในวันนี้และขอบคุณผู้ฟังที่ติดตามพวกเราจนจบสำหรับวันนี้รายการประวัติศาสตร์รอบตัวคงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ